ห้าอิน
ห้า อุ้ย
ขึ้นครับ
เรียบร้อย
อาจารย์
ขึ้นติดตรงนี้
ติดบนคาน
ตรงกลางนะครับอาจารย์ครับผมตรงกลางกันเลย
จ้า กดแล้วค่ะ
โอ้โห หายเลย หายเลย
แล้ว
ไม่หาย
ห้อยหาย
ไม่เป็นไรค่ะ
นี่ไง พี่หนุ่มครับห้วยนะครับ
น้ำมนต์
อยู่นี่น้ำมนต์
น้ำมนต์ออกก่อนนะครับ ออกน้ำมนต์นะครับ ใครวิ่งได้อะวิ่งก่อน
ไปวิ่ง พี่วิ่งไม่ทันหรอก
พี่วิ่งไหน
ไปซื้อข้าวให้แม่
ถอย
อากงครับตรงนี้เนี่ยก็หมายความว่าให้เขาเทใหม่และให้มันลาดลงคือตรงนั้นมัน สะดุดใช่ไหมครับอากง
โดนองค์พระจันทร์
มันจะสะดุดตรงนี้ ท่อน้ำรางน้ำ
โอเคเลยครับ
ต้นไม้ตรงนี้ก็ตัดกิ่งให้มัน <laughs> น้อยๆหน่อย
เปิดไฟ
ไปรถครับ
ให้มันสว่าง
แก้ มามากแก้มาก โข อยู่นะ
แก้เยอะเลย
ถาม
ตรง
รางน้ำนี่ต้องแก้อะไรยังไงนะคะ รางน้ำแก้นะคะ ไม่ต้องแก้
ปล่อยตรงนี้ครับ ปล่อยตรงนี้
แต่ที่เก็บเงินหลักคืออยู่ที่ร้านนี้ค่ะโกง
แต่จริงรางน้ำมันคงมันน่าจะไหลมันน่าจะลงมากกว่านี้เพราะมันน้ำมันกระจายหมด
ก็ต่อให้มันยาวเลย
มันไหลลงไปท่อออกหน้าบ้านเหมือนเดิม
คือน้ำทางน้ำมันออกครับเนี่ย
เป็นร่องน้ำอยู่แล้ว
เพราะว่าตรงนี้มันเป็นร้านขายด้วย
เก็บ เงิน ที่
จุด
สุดท้าย ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ไม่
ตรงนี้คือโกดัง
ก็ตรงนี้ก็ขายเหมือนกันไม่ตรงนี้ก็ขายเหมือนกัน
ตรงนี้ก็ขาย
เก็บเงิน
ส่วนมากอยู่ตรงไหน
ส่ง
รับตรงนี้ ห้องนี้
ขายส่งอากง
สำหรับลูกค้าที่มาเอาของเยอะๆก็จ่ายเงินที่นี่เลย
ก็คือเขามาซื้อที่นี่เขาก็จ่ายที่นี่ใช่
อันนี้บ่อยส่ง
กรณีลูกค้าเอาเยอะๆให้มารับของที่นี่และจ่ายเงินที่นี่เลย
ค่ะ มาซื้อที่นี่ขายที่นี่เลยหน้าร้านจะแบบลูกค้า
ขายปลีก
ย่อย
นิดๆหน่อยๆซื้อตรงนี้หน่อย
ถูกซื้อที่นู่นไปจ่ายที่นู่น แต่บางทีไปซื้อที่นู่นเยอะก็จะให้มาเอาที่นี่เหมือนเดิมเพราะว่าที่หน้าร้านไม่พอให้
จำกัดด้วยพื้นที่
ถูก
ดี
อากง เดี๋ยวเอาน้ำชาอากง เอาออก
เอาออกเอาออก
สุซา
จูซาจูซาเอาออกเลยเดี๋ยวอากงจะเขียนยัน
เอาปวดใต้ก่อน
ปลดออกเลยปลดออก
ไก่ไหมตัดให้หน่อยเอากันไกลตัดให้หน่อย
เอามีดตัดออกก่อนเอามีดตัดออกเอากงจะเขียนยันตรงนี้ให้ เอามีดตัดตรงนี้ออกก่อน เดี๋ยวอากงเข่งแกคงจะตัดมันออกเลย
ตัดไหมอาจารย์
ดึงขึ้นออก เดี๋ยว ยกขึ้นเอากรรไกรก่อนขึ้นมา
เอาตัดเลยตัดเลยก๊อปตัดมันออกก่อน
ตัดเอาลงฝั่งนึงก่อนก็ได้ไม่ต้องตัด
ตัดไปฝั่งหนึ่งก็ได้เดี๋ยวมันก็จะไหลออกมาเอง
จับดิ
ครับ
เฮง
ขยับเข้ามา จูซาขยับเข้ามา เออ ตัวมีอะไรไม่เป็นไรได้ก่อน
นี่แม่ผมเนี่ย
จะหมดแล้ว
อ่ะเข้าออกมาแล้วนะ
หมดหรือยังเนี่ยพี่แม็ก
ไม่หมดแล้ว
เดี๋ยวพี่บิวตีให้ นิดนึงไม่เยอะ
ฝนตกมามันจะล้างออก
ไม่เป็นไรครับ
นี่เหรอ
คือถ้าคงเขียนแล้วก็ไม่ไปลบ
ไม่เป็นไรครับ เราก็ไปตามกาลเวลาไม่เป็นไร ตามกาลเวลาธรรมชาติ
ไม่ห้า
อ่า
ห้าอินห้าอิน อินอยู่ไหนอ่ะอินห้าอินห้าอิน
ฟังนู้นฟังนู้นฟังนู้น ทำงาน ไหว้ เจ้าที่ ทุกเช้านะ
ถวายน้ำชาเจ้าที่
ใช่สีที่ยาว
ครับ
ไหว้อยู่แล้วนะ
กระบี่
อากงครับ โรยไปรัก อากง วันเกิดหรืออะไรสำเร็จธรรม
วันที่3ค่ะ
สำเร็จธรรมใช่ไหม
วันเกิดค่ะ
วันเกิดอากงแซยิกก็เดี๋ยวไอ เนียมเกงมั้งใช่ไหมเนียมเกง
ผ่าน
ครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะถวายปูนแกเจเกียเชียอีกครับผมสาธุ
ผ่าน
เจเกียวะเจเกียเชีย
ถาม
มีถามอากงไหมคะ
มีเอาโฉนดถามอากงได้ปะ
ถาม เอามาเลย
โฉนด
โฉนดหมายถึงว่าโฉนดจะขายที่หรือว่า
อะไรคะจะขายที่นะคะ
เอาไปเอาโฉนดมาอยู่ไหนโฉนดอยู่ไหน
ทำป้ายไปที่ศาลเจ้าได้ไหมคะกงจะขายที่ดิน
จะขายที่ครับอาจารย์
ป้ายติดประกาศขาย
ป้าย
เราอันนั้นค่อยเอาไป
หมายถึงว่า
ทำป้ายมาให้อากงเจิมค่ะ
ทำป้ายครับ
ทำป้าย
ทำป้ายที่จะขาย
รอ
ถ้าเราเอาโฉนดให้
ฉี
เรา
ที
โฉนดก็ต้องเอาป้ายเหมือนเดิม
รอพระจันทร์เสีย
ก็ต้องรอก่อนใช่ไหมคะ
ไปทำป้ายมาก่อนครับป้าย
มีอะไรถามอากงไหมคะ
ตรงนี้ตัวหลักเลยที่อากงให้แก้ก็คือตามที่อากงบอกมาใช่ไหม
ครับ
ทำทางลาดขึ้นแล้วก็เอาต้นไม้ออกตรงทางเดินแล้วก็ทำบ่อน้ำมนต์
พื้น ทำ แล้วไอ้ต้น
ตัดใบ
ตัด
มะม่วง
ออก
ใบออก
ก็ให้มันแบบ
ให้มาก
มาก
ให้ได้มากที่สุด
ๆมากที่สุดนะครับ
ให้มากที่สุด
เท่าที่เขาให้ตัด
ก็เราไม่ได้ตัดต้นมัน
แล้วก็จุดข้างหลัง
<laughs> เราก็ตัดกิ่งมันเนี่ยกันครับ
ส่งฝั่งนู้นส่งฝั่งนู้นส่งฝั่งนู้น ต่อ
ก็มีอะไรไหมครับ
พี่มีอะไรถามอากงไหม
โอเคแล้วกงกับพ่อมีอะไรจะถามอากงไหม
อากงมีอะไรจะชี้แจงเพิ่มไหมคะ
อ๋อ
ไม่
ไอ้ที่ว่าทำไม เคสคุณเกี่ยวที่ว่ามันมี คนนอกปีนเข้าโกดังตรงนี้
อ๋อ
อ๋อ
โจรค่ะอากง
อาจจะมีโจรเข้ามาบ่อยข้างหลัง
มีโจรเข้ามาปล้นแถวนี้ขโมยของแถวนี้
เข้ามาข้างหลังบ่อย
อ๋อ เข้ามาข้างหลังบ่อย
เออแล้วที่ลงอ๋อแต่ลงปิดหมดแล้ว
อูชักอะเตรียม
ปีนเข้ามาทาง
ด้านหลังใช่
ไหนเอาโป้ย
ห้องน้ำที่ตั้ง
ใช่ข้างหลัง
ทำจุดนั้นแก้
แก้ตรงที่
แก้แล้วค่ะ ก่อกำแพงแล้วก็วาง
หาอะไรบางตรงนั้นก็
ก่อกำแพงก็วางเก้าอี้ให้หันหน้าออกมา
ห้องน้ำหน้าเข้าห้องน้ำ
ค่ะแต่เพราะที่กำแพงฝั่งนู้นน่ะเขาจะปีนเข้ามาได้ถ้า คือมันไม่รู้ที่ของใครถ้าเราไปทำอะไรเพิ่มไม่รู้จะได้หรอ
ก็เราก็พยายามทำกำแพงอยู่ในที่ของเรา
ที่สุดเขตตรงนี้
ไม่คือกำแพงที่ปัจจุบันที่ใช้เนี่ยมันเป็นกำแพงที่เขาทำ
ไม่ตอนนี้อากงให้ทำกำแพงหน้า
ไม่รู้ว่าเราจะไปทำเสริม
ห้องน้ำตรงแถวนั้น
ไม่ต้องไปถามเขาว่าจะเราทำเสริมได้ไหม
ก็ทำไปก่อนถ้าเราคืนเราค่อยทุบออก
ได้
มันก็ไม่ได้เยอะมาก
ก็ให้รวยไปก่อนแล้วกันแล้ว
ติดตัวติด
แล้วตรงนี้เขาจะทำเป็นในที่ขายออนไลน์นี่ได้ใช่ไหมคุณ
อากงกีข้าวซิงไก่นะไอบอยผ่านอากงผ่านแล้ว
ครับ
ผ่านใช่ไหม หรืออะไรนะ
แล้วก็ก็จะถามเรื่องบริวารทำไมแบบว่า
เข้าใจเลย
อยู่ใกล้เลยครับ
คงไม่ได้ยิน
เวลาเขาเรียกอะไรนะ ลูกน้องบริวารทำไมแบบว่ามันเขาเรียกว่าเข้าออกบ่อยมาเยอะออกเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อยู่แป๊บเดียว
กระบี่กระบี่
อากงจะชี้ให้ดูละอากงจะชี้ให้ดู อากงจะชี้ให้ดูเลย มาดู เปิดประตูดูเลยชี้ให้ดู
เหมือนจิ้งจอกเลย เหมือนจิ้งจอกเลย
อากงจะให้ดูเลย
ต้องเปลี่ยนตาครับอากง
ลุกเดี๋ยว
ใช่
แบบ
นี้
คือ ข่ม คน แบบนี้คือข่มคน ตังนี่
อากง
ต้องเปลี่ยน
ถือทวนชี้นิ้ว ถือทวนชี้นิ้ว
ปางถือ
ส่งมาแม่กง ไม่ต้องส่ง ถือทวนชี้นิ้วเพราะกังยิงเขายังไม่เยอะเท่าไหร่
จะดูแลเรื่องบริวาร
ถือทวนชี้นิ้ว
ข่มคนครับ
ต้องเปลี่ยนตา
ใคร อยู่ ก็
อึด
อัด
อันนี้คือหมายถึงว่าตรงจุดเนี้ยมันคือโกดังแต่ที่หน้าร้านเมื่อกี้คืออีก
เหมือนกัน
เหมือนกัน
ต้องเปลี่ยน
ร้านไหนจุดนั้นจุด
ยืน ถือทวน
จุดละอง
ชี้นิ้ว
ดู อยู่ถ้าดูอยู่ทั้งสองเหมือน
ทั้งสองจุดก็เห็นอ่ะถือทวนชี้นิ้วถึงจะคุมลูกน้องอยู่
ต้องเปลี่ยน
เดี๋ยวเจกจะบอกกันเพราะเจกก็มีตั้งอยู่
ค่ะ
เพราะนี้คนงานเรายังไม่เยอะไง
ดีทำถูกจุด
เหมาะ คำ เหมาะ
มาตำรา
กำราบ
กำลาบ
ต
ตำรวจ
ำรวจ
ทหาร
ทหารอ๋อปางนี้เหมาะสำหรับตำรวจทหาร
ข่มลูกน้อง
ข่มลูกน้อง
ถึงจะอยู่ เฮียไป
ถาม ต่อ
ต่อครับมีอะไรไหม
มีอะไรค่ะ
ใส่ถามเลยครับ
ทีนี้ไอ้ตรงที่บ้านเราไปสร้างนะที่เราจะไปรื้อห้องน้ำอะไรตรงนั้นเนาะ ถามว่าถ้าตรงนั้นเราไม่ทำเป็นที่เก็บเงินเนาะเราเอาแต่หน้าร้านเป็นหลักแล้วตรงนั้นเป็นแค่ ให้ลูกค้าเลือกของอะไรสต็อกเฉยๆอย่างเงี้ย มันอันไหนจะดีกว่ากัน
ได้ ได้
ก็คือไม่ต้องทำที่เก็บเงินตรงนั้นละเราเอาแต่ร้านเราเป็นหลัก
แต่ ถ้าทำก็ดี
อาซ้อครับทำเป็นเคาน์เตอร์ เผื่อไว้บางทีข้ามไปนั่งแล้ว นั่งทำงานตรงนั้นได้ด้วย
ครับ
ต้องทำเคาน์เตอร์
จุดที่
ปรึกษา ผู้ เฒ่า หลบ หลีกผู้เฒ่าหลบหลีก
ไม่ใช่เราก็คือว่าถ้า คือมันอย่างนี้ครับ
เดี๋ยวค่อยคุยกันค่ะ
ฟังฮิม
อย่างว่าเราสองจุดใช่ไหมลูกค้าเข้าเป็นสองร้านใช่ไหมเขาก็จะงงสิว่าจะไปจ่ายเงินร้านไหนอะไรเงี้ย
ฮิมอธิบายครับ
ผมว่าเรามีเคาน์เตอร์ไว้ ใช่ไหมครับ
ถ้าเขาขี่ทางนู้นก็ให้เขาจ่ายตรงนู้นเลยมันจะสะดวก
แต่ว่าตรงนี้จะไม่มีใคร
ทำลับๆไปก็ได้
เก็บเงิน
ไปวางตรงนู้นก็ได้
เพราะคนเก็บเงินมีแค่คนเดียว
ก็ไม่เป็นไรทำไว้ตรงนั้นเหมือนกับเรามีของดีเก็บไว้ตรงนู้น
เคาน์เตอร์แต่ไม่ต้องไปนั่งก็ได้
เคาน์เตอร์แล้วเราก็เอาแบบลิ้นชักเงินอะไรพวกนี้เราไปวางของมงคลไว้เก็บตังค์ ให้มันมีเงิน
มันทำ ประจำ
มันมีโต๊ะไว้ก่อนดีกว่าเพราะไม่งั้นถึงเวลามันจะไม่โอกิม
ได้
โอกิมตัวทางกงโอกิมตัวทางตอนนี้ไม่มีแล้วเลี้ยวเลี้ยว เดี๋ยวรอปีหน้า
มีอะไรอีกไหมคะ
มีอะไรจะถามอีกไหม
ไม่ช่วง
ถามเลยครับ
เดี๋ยวนะ สมมติเลย
ส่วนมากจะเป็นเรื่องลูกน้องบริวารแหละ
ใช่ สิ่งใช่สิเกีย คือ เทพ ครัง พิจารณา ดู นะ
เลือกปางด้วยไหมเฉยเอียต้องเลือกปางด้วยไหมว่าปางแบบไหน
ปาง
อุ้ม
อุ้มเงินอุ้มทอง
อุ้มทอง
ปางอุ้มเงินอุ้มทอง
อากง โรยแป้ยิกเนี่ยผมคือถวายซาฮะกับหลักฮะทั้งหมดที่มีผมถวายหมดเลย
สี
ผมถวายหมดทุกองค์เลยอากง
สี
จะได้เป็นเจ้าภาพเพราะ
บอก แล้วนะ
แล้วนะ
ถาม ต่อ
มีอะไรถามอีกไหมคะ
ส่วนมากมันก็ มีแต่ว่าเวลาทำงานแล้วเหมือนบางทีมันแบบมีติดขัดหรือมีสะดุดอะไรแบบเนี้ย
ที่นี้นะคะ
คนอูครับ
ค่ะ
เก้
กวนอูทั้งสองที่เลยครับเปลี่ยน
หน้าร้านด้วยแล้วก็โกดังด้วย
ยืน
เปลี่ยนปัง
ถือทวนชี้นิ้ว ต้องชี้ไปตา
ถามผู้เฒ่า
แล้วอากงครับ ที่อีกร้านหนึ่งอ่ะที่คนนู้นน่ะอากงบอก ขี่ม้าถือทวนชี้นิ้วกำลังสั่งให้กระบวนเขาไปแกะอยู่แล้วอากงไตเสียบอกว่าอีไก่โรงงานน่ะผมเอาไปฝากอากงอยู่ตรงนั้นน่ะบอกปัญหาเยอะต้องให้อากงช่วย
วัน หน้า จะ ดูให้
ครับผมอากงผมฝากที่อากงหิ้งอยู่แล้วครับ
คงมีที่เขาถามคืออันนี้เป็นอาเหล่ามากของเขาเขาเคยมาที่ศาลเจ้าแล้วทีนี้เขาไปไหว้ที่สุสานแล้วสุสานยังแบบดูไม่สวยงามอะไรเขาก็เลยว่าจะไปทาสีป้ายใหม่ได้ไหม ทาสีชื่อเป็นสีทอง
เจีย
ใช่ค่ะ
เจียปีจะทาสีเจียปีใหม่เหรอ
ทา
ถามอากงในข้างนี้เขาจะ
เขียว แดง
ให้ทาเขียวแดงเลยทำได้เลย
อากงถ้าตรงนี้ เขาจะขายให้เราไหมคะ
สองเป็นเจ้าของสอง
ห้า อีก โห อีกนาน
อีกนาน
นานนะครับ
ทั้งสองจุดเลยใช่ไหมคะเพราะเจ้าของคนละ
ใช่ครับ
ที่
อีกนานนะครับ ผ่าน
ใช่
แล้วไอ้ตรงที่เราไปสร้างบ้านที่เราจะเอาห้องน้ำออกตรงเนี้ยเขาจะขายไหม ที่เราไปเอาห้องน้ำออกเนี่ยตรงนี้ถ้าเราซื้อ
ที่โกดังแรก
ที่ว่าเป็น
ที่เก็บเงินนะคะ
ที่เก็บคลังนะครับ
ที่ไปทุบห้องน้
ใครจะ ซื้อ
เอาหมายถึงว่าถ้าเราอยู่เนี่ย
ไม่ใครจะเป็นคนซื้อ
ครับชื่อใครจะเป็นคนซื้อ
พี่หรือว่าอีจะซื้อ
ยังไม่ได้พูดว่าใครจะซื้อแต่หมายถึงว่าครอบครัวเราเนี้ย
คงใครจะมีดวงซื้อ
ใครจะมีดวง
จะได้ไปทาบทาม
มีมือ
แบมือ
แบมือมาไปแบมือกัน
สองมือ
ไปแบมือกัน
จะได้ดูว่า
ชิดกันครับ
ชิดกัน
เฮง
เฮงครับ อาซ่อ
มาครับ
นี่ค่ะ
ไม่ได้
เนี่ยครับ
ขึ้นเสร็จแล้วโทรหา
ส้มมาซ้อมบาสอยู่
เป็น ขุนนางหรือ เป็นขุนนางหรือ
อยู่ตรงนี้แหละค่ะคุมโกดังเนี่ยค่ะ
มานี่ครับ
นี่มานี่มานี่
คุมโกดัง
ให้เล่นการเมืองเนี่ยเลย
เรียน อะไร มา
เรียนการตลาด
การเงินการตลาดระหว่างประเทศแล้วก็นิติศาสตร์
นิติศาสตร์นี่แหละ
นิติศาสตร์
มีเรียน
ไม่จบ
ไม่จบใช่ไหม
drop ก่อน
สองมหาลัย
นิติศาสตร์ด้วยไง
ในปี3ไม่จบลายเส้นเลย
มือขุนนาง
มือรับราชการนี่
มือรับราชการ
เป็นเรื่อง
เปลี่ยนเป็นมือพ่อค้าไม่ได้เหรอกง เปลี่ยนเป็นมือพ่อค้าแล้วได้ไหมกง
มือมาใหม่ครับ เกิดวันเดือนปีเกิดครับ
29 ธันวาคมวันพุธ
ปีครับ
ปีจอ
พศ25
มือขุนนาง
ควรที่จะทำอะไรดีคะ
รับราชการ
มือขุนนาง
บอกแล้ว
แก่แล้วเขาไม่รับแล้ว
เล่นการเมืองไงครับ
ถูกต้องเลย
ครับแล้ว รู้
รู้
ไม่ยอมคนอีก
รู้อีก
รู้อีก
ว่าจะไม่ยอมคนอย่างนี้ไปนี่เขาไล่หนีไหมคะ
คนหนึ่งข้าก็เคยบอก
เคยบอก
ตอนนี้อีเป็นขุนนางแล้ว
เป็นสสค่ะ
ไม่ใช่เป็นสสเป็น
อาหนุ่ม
ใคร
ไม่ใช่
เป็นไม่ใช่
ลูก
หลาน
เพื่อน
ลูกของเพื่อนเมื่อหลายปีนู่นน่ะบอกว่าหรือต้องเป็น
ขุนนาง
ขุนนางตอนนี้เขาเป็น
ปาร์ตี้ลิสต์
เป็นที่เป็นปาร์ตี้ลิสต์ของก้าวไกลแต่ว่าเป็นท้ายๆอ่ะนะเขาเพิ่งอายุแค่26เอง
นี่ครับ
อีกนาน
ได้มือไหมครับ
แม่มือใหม่ ขอกงใหม่อีก
เอาเลยค่ะถ้ามันเป็นแล้วดีอะ
ขุน
นาง
นาง แน่นอน
เล่นการเมืองแน่นอน การเมืองท้องถิ่น ตอนนี้ยังไม่เล่นหรอกอนาคตเล่น
ซี่จะบัวแล้ว
คุณนายกเทศมนตรีมั่งล่ะสจมั่งล่ะสทมั่งล่ะ
พอ
สสมั่ง
มีใครจะ
ยังไง
คุยถามอะไรอะคุยไหมคงจะได้
อ่ะยังไงต่อ
นานนะคะ
อากงอย่างอาเฮียน่ะถ้าเกิดว่าเขาจะไปเล่นอย่างนั้นน่ะมันต้องมีคนมาช่วยผู้ทำงาน
รอ
รอ ยังไม่ถึงเวลา
มันมีวาระของมัน
ไม่ใช่เร็ว
เขาถามว่าเราจะถามหาเนื้อคู่ได้ไหมว่างั้น
ฮ่า รอ เห็นแต่มือขุนนาง ต่อ
มีอะไร
ตรงที่ว่าซื้อหน้าบ้านตกลงไม่มีใครซื้อได้
น้ำใบเตยค่ะต้มเองกับมือ
ไม้ใบเตยอากง
ให้หุ้ยได้เหรอ
เอาไปสิเอาไปให้อากง
ให้คนซื้อครับ
ให้คนนี้ซื้อ
ดูซา
นะ
ดูซา
อากง ใบเตย
อากงเราข้างๆที่ติดฝั่งเดียวกับหน้าร้านที่เขาวางพระศิวลีอะค่ะ เขาคิดจะขายไหมคะ
ธรรมดา
อ่า
บ้านที่มีพระศรีวลีนะที่หน้าร้านเราอะข้าง
อยากได้
ไม่
ไม่ขายไม่หรอก
ไม่หรอก ใจ ดุ จะ
ตาย
ตาย ทำเหมือน พุทธะ แต่ ใจ ดุ นัก
ทำเหมือนจะใจดีแต่จริงๆแล้วดูโหดร้าย
ๆอ๋อ
เรา
อยู่ไหนตอนนี้
ว้าวว้าว
ว่า
มานี่ดิ อันนี้น้องเขาผีเข้าว่างั้น
ชอบ
ผีเข้า
โดนของอะไรอย่างเงี้ย
น้องเขาผีเข้า
เหมือนคล้ายๆคนโดนของค่ะ
น้องของเขาไม่ใช่ตัวเขาใช่ไหม
ไม่ใช่คนนี้ค่ะ
ไม่ใช่คนนี้
น้องเหรอครับ
น้องสาวค่ะ
เอี้ยมวยเอี้ยมวย
เอา
ไป
ไปตัว
ตัวไปเอาตัวไป
เอาไปที่ศาลเจ้า
เจ้า
ถ้า มีจริง สนุกสนาน เอาน้องไปศาลเจ้าครับ
ต้องเลือกวันเลือกเวลาอะไรยังไง
วันอาทิตย์ค่ะ
เดี๋ยว
วันประทับ
พี่วิวก็ได้ครับบอกพี่วิวไปนะครับ
ก็
บอกพี่วิวไปนะครับ
เดี๋ยวค่อยคุยกันนอกรอบ
มีอะไรไหมครับ
ไม่น่าจะมี
ไม่มีแล้วอ่ะของทรง
กลับ
กลับ กลับ เกี่ยวเหยียงไทยไหมคง
ผงไร้
กับผงไร้
นิม